ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพิมพ์ซุ้มประตูเนื้อดินนะครับ สร้างขึ้นหลังจากหลวงพ่อกวยนะครับ ได้แจกพระเนื้อผงหมดไปแล้วนะครับ หลวงพ่อจึงได้มอบพระที่มีกรอบอยู่นะครับ มาให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านนำไปกดพิมพ์นะครับ จึงได้ จึงได้พิมพ์ที่มีซุ้มประตู ซุ้มกรอบนะครับ ลายกรอบติดมาด้วยเลยครับ เลยคล้ายๆกับเป็นซุ้มประตูนะครับ ในองค์พระนะครับ คือเป็นถือเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้เลยนะครับ มวลสารต่างๆนะครับ หลวงพ่อจะผสมทรายเสกนะครับ เม็ดแร่นะครับ ผงพุทธคุณต่างๆลงไปนะครับ เดี๋ยวเรา ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ จะเป็นพิมพ์แหวกม่านพิมพ์ซุ้มประตูนะครับ นี่ฮะ ซึ่งหลวงพ่อนะครับ นี่ฮะ ได้นำมาให้ลูกศิษย์กดแล้วก็จะติดกรอบนี่ฮะ ลวดลายของกรอบองค์พระลงไปด้วยนะครับ นี่ฮะ เป็นลวดลายนะครับ นี่ฮะ เป็นลวดลายที่ติดมาจากกรอบนะครับ นี่ฮะ จะเห็นรอยกดนะครับ นี่ฮะ เนี่ย นี่ฮะ พระพิมพ์นี้หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นพิมพ์แหวกม่านลอยน้ำนะครับ เพราะว่าตอนนั้นหลวงพ่อได้เอาไปปลุกเสกแล้วก็ได้เอาไปลงไว้ในน้ำนะครับ หลวงพ่อปลุกเสกจนพระลอยขึ้นมาได้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยขอหลวงพ่อมาใช้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาต่างหวงแหนกันมากนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่ฮะ องค์หลวงพ่อนะครับ จะนั่งสมาธิอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ในซุ้มนี่ฮะ นี่ฮะ ซุ้มก็จะเป็นมีลายกนกนะครับ นี่ฮะ สังเกตนะครับ ลายกนกนี่ต้องติดชัดนะครับ นี่ฮะ จะมีเส้นรัศมีอยู่บนขอบนี่นะครับ เนี่ย เนี่ยจะมีรายละเอียดชัดเจนนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะติดรอยนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นรอยกรอบที่เอามากด หลวงพ่อได้มอบพระมากดพระอยู่ในกรอบนะครับ น่าจะเปลือยด้านหน้านะ หลวงพ่อก็มากด แล้วก็ลายกรอบก็จะติดมาด้วยนะครับ เลยเหมือนกับลายซุ้มประตูนะครับ เลยเรียกพิมพ์นี้ว่าลายซุ้มประตูนะครับ นี่ฮะ เอกลักษณ์นะครับ จะเห็นรอยกดนะครับ นี่ฮะ รอยกดนะฮะ เนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย ถ้าของทำทำเลียนแบบนะครับ ตรงนี้ลายพวกนี้จะไม่ชัดนะครับ ต้องดูนะครับ แล้วก็ดูความเก่านะครับ เนี่ย ตามซอกแล้วก็องค์พระนะครับ องค์พระจะมีมวลสารต่างๆนะครับ อยู่ในองค์พระนะครับ ตามซอกก็จะเป็นมิตินะฮะ เนี่ยใบหูติดชัดเจนนะครับ เนี่ย เนี่ยสังเกตนะครับ เอกลักษณ์นะครับ หน้าอกจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีเว้ามานี่หน่อยหนึ่งแล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ เนี่ยซอกแขนก็จะเว้าลงไปอย่างนี้นะฮะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยแขนก็ประสานกันอย่างนี้นะ นั่งสมาธิ ขาด้านนี้จะขึ้นมาอย่างนี้นะ ขึ้นมาตรงกลางแล้วก็ขึ้นมานี่ฮะ เป็นแนวเดียวกับแขนนี่เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ สังเกตดูนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมาลงแค่นี้นะ ขาด้านนี้นะครับ เนี่ย ปลายขาก็จะกลืนไปในนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เนี่ย จะนั่งอยู่บนอาสนะ แล้วก็จะมีนี่อีกชั้นหนึ่งสองชั้นนะครับ นี่ฮะ เนี่ย ดูรายละเอียดนะครับนี่ฮะต้องมีความเก่านะครับอยู่ในซอกจะมี จะมีความเก่านะครับเนี่ยพระจะดูเป็นมิตินะครับ นี่ฮะนี่ฮะตามซอกต่างๆนะครับเนี่ย ลายกระหนกต้องติดชัดเจนนะครับนี่ฮะ ถ้าของเลียนแบบจะตื้นเบอร์นะครับไม่เป็นมิตินะครับนี่ฮะ นี่ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับนี่ฮะ หลังองค์นี้นะครับ นี่ฮะจะเรียบนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังจะเรียบนะครับจะมองเห็นธรรมชาตินะครับความแห้งนะครับนี่ฮะ แห้งแกร่งนะครับนี่ฮะ นี่ฮะจะลอยทำเป็นธรรมชาตินะครับได้อายุนะครับ นี่ฮะ หลังองค์นี้จะเรียบจะมองเห็นมวลสารต่างๆอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ฮะ นี่ฮะจะมีรอยปิ้นนิดๆนะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูหลังอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ องค์นี้ด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ รอยนิ้วมือของผู้กดนะครับนี่ฮะ เนื้อพระจะแห้งนะครับเห็นมวลสารต่างๆนะครับผงพุทธคุณนะครับทรายเสกนะครับนี่ฮะ จะเห็นเม็ดแร่ต่างๆนะครับนี่ฮะเห็นเม็ดแร่นะครับนี่ฮะอยู่ในเนื้อพระนะครับองค์นี้จะมีรอยกระเทาะบ้างนะครับนี่ฮะ เนี่ยต้องดูความเก่าแห้งเป็นธรรมชาตินะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับนี่ฮะ รอยปาดเป็นค่อนข้างจะหยาบนะครับนี่ฮะองค์นี้นะครับ นี่ฮะด้านข้างจะปาด พระค่อนข้างจะหนาพอสมควรนะครับเนี่ย รอยปาดเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย แล้วพระจะแห้งนะครับเนี่ย แห้ง แห้งแล้วจะเห็นเอ่อคราบความเก่าอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ฮะ นี่ครับเนี่ยด้านข้างจะหนาพอสมควรนะครับนี่ฮะ เนี่ยมองดูเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยรอยปาดเขียงๆอย่างนี้นะบางอันก็คูดตรงๆมานะครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ